ถนนสองสี่ช่วง สังขะ งอแยกนาเจริญนู่น สังขะแยกนาเจริญ ขุนหาญนะครับผม รถก็ เยอะพอสมควรครับผมเพราะเป็นช่วง เทศกาล
ไม่ใช่เยอะสิ ประมาณหนึ่งไปกลับก็น่าต้องไป
โอ้ขี่นั่น
ให้ประความจำมันเป็นคะแนนคลิปวิดีโอ
รถ อะไร แอดมินมาเถียงกันเฉยครับพี่น้อง <laughs> ก็รถมันไม่เบาบางเนอะรถมันตอนนี้รถยังเยอะอยู่นะครับผม ช่วงขาลงนะครับช่วงนี้เป็น อันนี้ทางนี้ไปทางอุบลนะครับผม
เส้นอะไรครับ
เส้นสองสี่ ถนนยุทธศาสตร์นะครับผม อันนี้เป็นยุทธศาสตร์แถวมันเป็นถนน เรียบตะเข็บชายแดน กัมพูชาลาวนะครับผม แต่ก่อนเป็นถนนสองเลนนะครับผมไปกลับ แต่ตอนนี้ประชาชนเริ่มมาใช้มากก็เลย จากสองเลนเป็นสี่เลน อุ้ย ทำไมไม่ตีเส้นนอกออกมาตั้งนาน ทำไมมาตีออกช่วงนี้ นี่ จะให้ดูประมาณสั้นๆนะครับผมไม่ ไม่ให้ดูระยะยาวนะครับผมเดี๋ยว เอฟ ซี จะเบื่อกันเร็วนะครับผมก็ให้ดูไปเป็น สามสี่นาทีก็พอนะครับผม กี่นาทีแล้ว ครับผม ช่วงยูเทิร์นก็จะมีไฟ ให้นะครับผมไฟเกาะกลางครับ ช่วงนี้รถก็จะหนา ขึ้นหน่อยเพราะว่าช่วงเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับผม อันนี้แอดมินไม่ได้ถือเองนะครับผม ผู้ช่วยครับ <laughs> ผู้ช่วยเมื่อยมือแล้วครับ พลิกมือไปมือมาอยู่
ไปนาทีละ
ครับ ใกล้ นี่นะครับผมมีขึ้นเนินลงเนินครับผม เส้นนี้ก็จะเป็นสี่เลนแต่มีจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะขอบถนนให้อยู่ครับผม เส้นขอบถนนสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะหรือรถจอดข้างทางได้นะครับ นี่ครับผม สวยครับผม ลงเนินมาในช่วงขึ้นเนินนะครับผม บรรยากาศครับผม
บอลอะไร
โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม